ชัยวุฒิโชว์ผลงาน สิบสอง เดือน ปราบพนันออนไลน์ไปแล้ว สองพันแปดร้อยสิบเก้า เว็บ นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เอส กล่าวว่า จากที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรักษาการนายกรัฐมนตรี มีข้อสั่งการให้กระทรวงดิจิทัล ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งปราบปรามและปิดกั้นเว็บไซต์พนันออนไลน์ เพื่อป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเยาวชน และประชาชนในสังคม กระทรวงดิจิทัลได้มีการตั้งคณะทำงานปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำการรวบรวมพยานหลักฐาน ทำสำนวนส่งให้ศาลมีคำสั่งปิดกั้นเว็บพนันออนไลน์ต่างๆ และขณะเดียวกันได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายสำหรับผลการปิดกั้นตามคำสั่งศาลในระยะเวลา สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปิดกั้นไปแล้ว สองพันแปดร้อยสิบเก้า เว็บไซต์ เป็นการปิดกั้นเพิ่มขึ้น สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้น สองจุดสองสี่ เท่าตัว เทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปีก่อน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้มีการปิดกั้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า เว็บไซต์ สำหรับประชาชนหรือผู้ที่มีข้อมูลเว็บพนันออนไลน์ สามารถแจ้งกับกระทรวงดิจิทัลได้ที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง หรือเพจอาสาจับตาออนไลน์ เรามีนโยบายให้เร่งดำเนินการปิดกั้นเว็บพนันอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นแหล่งอบายมุขที่สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน และอาจเป็นแหล่งที่เก็บข้อมูลไว้ใช้สำหรับการกระทำความผิดอื่นๆ เช่น แก๊งหลอกเอาข้อมูลบัญชีธนาคาร แก๊งหลอกให้กู้เงิน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ จึงจำเป็นต้องจัดการให้เด็ดขาด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.